น้องเอลิเซีย ลูกแม่แพทริเซีย จัดปาร์ตี้ฉลองอายุครบ ห้า เดือน ช็อตนี้ฝาแฝดคุณย่าชัดๆ น่ารักน่าชังสมกับเป็นขวัญใจของคนทั้งบ้านจริงๆค่ะ สำหรับน้องเอลิเซีย เบบีแก้มยุ้ย ลูกสาวของคุณแม่ดีกรีนางเอกซุปตาร์ แพทริเซียกู๊ด และคุณพ่อนักธุรกิจโปรไฟล์หรู โน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์ แถมล่าสุดเนื่องในโอกาสพิเศษฉลองอายุครบ ห้า เดือนอย่างเป็นทางการ ทางด้านคุณย่าคุณยายก็พร้อมใจกัน มาร่วมโมเมนต์ความสนุกสนานกันแบบพร้อมหน้า ก่อนที่จะชวนกันถ่ายรูปเซลฟี่ในฉบับสามสาว เก็บช็อตเป่าเค้กของน้องเอลิเซียเป็นที่ระลึก พร้อมกับนำมาแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ร่วมส่งมอบคำอวยพร แต่ในช่องคอมเมนต์ก็ดูเหมือนว่าจะคึกคักไม่แพ้กัน เมื่อทุกเสียงต่างลงความเห็นว่าน้องเอลิเซียกับคุณย่าหน้าเหมือนกันเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ด้านคุณพ่อโน้ตได้โพสต์คลิปเอ็นดูลูกสาว ขณะที่คุณพ่ออุ้มลูกสาว และคุณแม่อุ้มลูกสาว พร้อมระบุแคปชั่นถามว่าผมอุ้มแพทหรือแพทอุ้มผม ฝากทุกคนช่วยเคลียร์หน่อยครับผม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ